น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
สาธุครับท่านบุญธิดาโลไคผู้เดินมรรคระดับวิชา วิชาอะไรครับ
พระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌานเจ้าค่ะ
สาธุนะครับแล้ววันนี้อาการภายในจิตของท่านบุญธิดาสิริโภไคยเป็นยังไงบ้างครับสาธุเชิญนะครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะก็ก่อนที่จะเริ่มนั่งก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ค่ะลงไปเดินแล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ก่อนที่จะนั่งเคลียร์พื้นที่ต่อค่ะ อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกค่ะ สำรวมอินทรีย์ได้แล้วค่ะก็ค่อยกราบพระองค์แล้วก็ขึ้นธรรมไม่ได้ขึ้นธรรมกราบพระองค์แล้วก็คู่ขาเข้ามา ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าค่ะแล้วก็ หนึ่งองค์ธรรมสำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องค่ะองค์นิวรณ์ห้าที่เขามีอยู่ก็อ่อนกำลังลงเร็วขึ้นด้วยการที่มีการเคลียร์พื้นที่เจ้าค่ะ องค์กามฉันทานิวรณ์พยาบาทานิวรณ์ทินมิทานิวรณ์อุทธัจจกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สงบลงไปค่ะ แล้วก็ เขาก็ไหลของเขาเองค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลาย เกิดองค์วิตกวิจารก็ เจริญมาวิธีหนึ่งองค์ธรรมช่วงแรกค่ะแล้วก็มีกำลังแล้วก็อัญเชิญมาวิธี องค์ธรรมที่สององค์ธรรมที่สามองค์ธรรมที่สี่ตามลำดับเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ สำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องค่ะ มีการชาร์จกำลังด้วยค่ะด้วย จุดที่เริ่ม เริ่มดับประสาทช้าลงก็จะชาร์จกำลังให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะแล้วเขาก็จะไหลของเขาเอง ค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์
สาธุครับ
มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิต เดี๋ยวจอดข้างหน้านี้ค่ะแล้วก็ เข้ามาสิ่งกายของเจ้าค่ะ ก็ มีอาการที่ มีอาการที่เริ่มเกิด ความ ที่ว่าเขา นั่งแล้วเขาก็ นั่งแล้วเขาก็มีเวทนาเจ็บๆนิดนึงอะค่ะเป็น เวทนาที่แบบขององค์ฌานฤาษีเจ้าค่ะ ของ มารเข้าสิงกายพงเจ้า แล้วก็มีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเข้ามา พระเจ้าก็ไม่ไม่เชื่อไม่สนใจเลยค่ะก็ ก็นั่ง ดับผัสสะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ช่วงที่ ช่วงที่ช่วงท้ายๆอะค่ะประมาณห้าถึงสิบนาทีสุดท้าย จะเป็น อาการ ที่เขา เจริญดับผัสสะอยู่ข้างในไม่ได้เปล่งเสียงออกมาอย่างนี้ค่ะ พอรู้ตัวแล้วก็เปล่งเสียงออกมา แล้วก็กำหนดออกจากสมาธิค่ะหมดเวลาเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ คำที่ท่านได้แสดงมาก็แสดงให้รู้ว่าอะไรกำลังก็อยู่ที่ ในระดับของวิตก นะครับวิตกวิจารสงบไปนะครับโดยโดยธรรมชาตินี้ นะครับ เมื่อเขาสงบไปจริงตามอนุสาสนีปัญหา เมื่อมีสภาวะอนุสาสนีปัญหาที่ทำให้ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมบริบูรณ์ เมื่อเขาบริบูรณ์เขาจะไปเอง เขาจะออกมาเองเขาจะไหลไปแต่ถ้าไม่บริบูรณ์ เขา ไปเองไม่ได้ นอกจากมารผู้มีบาป มารผู้เดินจิตมารก็สิงไว้ผมแล้วฉุดลาก ผู้เดินมรรคออกมาโดยไม่รู้ตัวก็คิดว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์นั่นก็คือเขาเข้าไปสิงแหละ แต่ถ้าแต่ถ้าท่านมีกำลังท่านมีกำลังแล้ว อนุสาสนีปัญหาสามารถแสดงและท่านออกมาโดยธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ได้ จะมีผลแตกต่างกันทันทีไหนท่านลองอธิบายที่ต่างกันยังไง
จะมีความแตกต่างกันตรงที่จะมีความโล่งโปร่งเบาแล้วก็ไม่ใช่ความอยากที่เป็นองค์กิเลสที่เขาพาไปตามสัญญา แต่ว่าทำหน้าที่ของตนเองก็คือดับผัสสะกำลังจีอยู่อย่างนั้นค่ะแล้วเขาก็ไปไปด้วย ไปด้วยอนุสาสนีปฏิหารนี้น้อมกราบท่านอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อให้ท่านอยากไป นะครับต่อให้ท่านอยากไป เขาก็ไม่ไป ถ้าท่านเดินมรรคอย่างถูกต้อง เพราะท่านสามารถ ผู้ผู้เดินมรรค สามารถระงับยับยั้งได้ไม่ให้ไป ด้วยอนุสาสนีปฏิหารควบคู่กันในการเดินมรรคแต่ถ้ามีความอยากเมื่อไหร่มีตัณหาเมื่อไหร่มีวิตกเมื่อไหร่ แม้มีนิวรณ์ห้าก็มาเมื่อไหร่ มีปิติเมื่อไหร่มีสุขเมื่อไหร่ เขาต้องฉุดกระชากลากท่านไปจนได้ แต่ท่านไม่ไปทุกอย่าง มีก็ไม่ไปมีก็ไม่ไปเพราะมีอนุสาสนีเพราะมีกำลังสูง กว่าเขาเขาก็จะฉุดท่านไม่ได้ลากท่านไม่ได้ เห็นไหมครับ ในแต่ละองค์ฌานเนาะ ในแต่ละองค์ฌานเช่นองค์ฌานของนิวรณ์ห้าท่านต้องมีกำลังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสมมติ ทุกๆองค์ธรรมองค์วิตกก็ต้องมีมากกว่าองค์ปิติก็ต้องมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันองค์สุขก็ต้องมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาถึงจะไม่สามารถฉุดกระชากลากท่านออก จากการเดินมรรค ไปสู่วิชาของกิเลสมารซึ่งเขาไม่มีวิชา แต่เขาก็จะใช้คำว่าวิชาเช่นกัน เห็นไหมเพื่อล่อหลอก และให้ไหลตามเห็นไหมเหมือนกับของพระองค์แต่ไม่ใช่เป็นการก๊อปปี้เกรดเอ เป็นการก๊อปปี้เกรดเอนะครับเมื่อท่านรู้ความแตกต่างแล้ว สิ่งที่ท่านเดินมาจนกระทั่งเดินจนกระทั่งจบ จนกระทั่งออกจากการเดินมรรคท่านมีความรู้สึกยังไงครับ ทางกายทางกายวจีทางกายและจิตทางกายเมื่อมีการผัสสะ
อืมคือพอออกแล้วค่ะการเจริญมรรควิธีดับผัสสะก็จะมีอยู่จะต่อเนื่องมาเลยเจ้าค่ะ ทั้งก่อนนอนก็จะสำรวมก็จะกำหนดก่อนนอนตื่นขึ้นมาก็ ตื่นขึ้นมาก็ดับผัสสะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุ
คือเขาต่อเนื่องมาอยู่แล้ว
อ่ะสาธุรู้แล้วนะว่าอนุสาสนีประธานของพระองค์เมื่อท่าน สามารถที่จะทำได้ถูกต้อง และเป็นจริงตามอริยสัจแล้ว เขาจะเป็นไปตาม การที่ท่านเรียกว่าตอนนั้นก็คือเต็มรอบแห่งการเจริญเขาจะไปปั๊บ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 ตลอดเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าไฟกระพริบไฟดับดับติดติด ไม่ได้เราต้องเป็นไฟลาวตลอดสายแสงสว่างส่งปุ๊บไปต่อเนื่องปั๊บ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 นั่นคือเกิดคุณวิเศษได้แต่ยังไม่ได้ บรรลุยังไม่ได้เป็น ผู้ที่สามารถที่จะ คงที่ได้จึงจะมีสภาวะนี้ นะครับสภาวะนี้เกิดบ้างไม่เกิดบ้างเป็นบ้างแต่ว่าโดยส่วนรวมโดยส่วนใหญ่ต้องทำให้ได้ นะครับแล้วก็ศักยภาพพิสูจน์ได้ว่าทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ นะครับเมื่อทำได้แล้วก็อย่าทอดทิ้งธุระแล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับให้รักษาไว้ให้รักษาไว้ถ้าท่านไม่รักษาเห็นไหมฝ่าจะทำได้ฝ่าจะปฏิบัติได้ใช้เวลาตั้งนาน ฝ่าจะเข้าใจในองค์ธรรม ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับก็ขอให้รักษาในความดีนี้ไว้ ในความถูกต้องนี้ไว้นะครับเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีกับตัวท่านเอง นะเพื่อความสง่างาม ในการเดินมรรคอย่างถูกต้องนะครับเชิญมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับท่านบุญธิดาศิวภัยผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามี ในส่วนของวิชาปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ